กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะมาพบพ้อกับออนสาวลาวบ้านนาก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่หมองสุบอนเด้อทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะในความคิดเห็นของออนเนาะออนอยากมาแสดงความรู้สึกและก็ความคิดเห็นที่ว่ามีเกี่ยวกับศิลปินไทยที่ไปโด่งดังอยู่ต่างประเทศเนาะหรืออย่างเช่นนะกำลังมีข่าวอยู่ตอนนี้ก็คือน้องมิลลี่นั่นเองเนาะ ออนก็สิมาเว้าในมุมแบบว่าความรู้สึกที่ว่าเห็นแล้วแบบว่า ปลื้มใจนำคนไทยเนาะพี่น้องเนาะปลื้มใจนำพี่น้องฝั่งไทยเนาะที่ได้มีแบบว่า เด็กเก่งๆมีความสามารถสูงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือไปแสดงศิลปินเดี่ยวเป็นคนแรกเนาะที่ได้ไปแสดงแบบ เดี่ยวๆแบบนั้นแล้วก็ไปไกลถึงขนาดนั้นแล้วก็โด่งดังมากในตอนนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะออนแบบก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเบิ่งแล้วก็เห็นความสามารถของคนแล้วก็อยากอยากมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะอยากมาเว้าสู่ฟังว่า เห็นแล้วเนาะพี่น้องแบบว่าปลื้มใจแบบว่าเด็กน้อยคนหนึ่งอายุสิบเก้าเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นนักร้องมาก็หลายปีแล้วเนาะพี่น้องก็มีอยู่เพลงดังแบบว่าเพลงเพลงเพิ่นก็สิออกแบบว่าเพลงวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ไปพุ่นก็คือว่าเพิ่นน่ะ ทั้งเป็นทั้งศิลปินแล้วก็เป็นทั้งแบบว่าเป็นหน้าเป็นตาให้คนไทยก็ว่าได้เนาะไปแล้วก็ไปนำเสนอทั้งเพลงผลงานเพลงงานเพลงของเพิ่นเองแล้วก็ นำเสนอประเทศไทยเนาะนำเสนอก็คือ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ว่ามีของกินอาหารมากมายหลายอย่างที่ว่าน่าสนใจมาลองอ่าเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องที่ว่าอยู่ต่างประเทศนะมาลองมาเที่ยวเบิ่งเนาะอันนั้นคือการนำเสนอของน้องเนาะก็คือว่าออนขอชื่นชมในความแบบว่าสุดยอดมากพี่น้องสุดยอดมากจริงๆแบบ มากจริงๆแบบว่าคนเก่งๆแบบนี้นะพี่น้องเป็นอีหยังที่ว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่กล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำนะพี่น้องออนก็ขอสุ่ม ชื่นชมเนาะเพียงเนาะ <laughs> นั่นแหละก็มีอีกหลายทานแหละก็ลิซ่านี่คือ มากหลายพี่น้องอ่าเดือนที่แล้วนะลิซ่ามาเมืองไทยเนาะออนนะ อยากไปอยากไปหักบ่จักว่าสิไปได้อยากไปเห็นอยากไปเบิ่งอะพี่น้อง ว่าเออลิซ่าแบบว่าไปดังอยู่ประเทศ เกาหลีแล้วก็ไปดังทั่วโลกเลยพี่น้องเป็นอีกนะอีกคนหนึ่งที่ว่า ดังที่สุดดังมากๆเนาะพี่น้องเนาะขยับโตเป็นแบบว่า เออ อีกคนหนึ่งที่เป็นเนี่ยเป็นหน้าเป็นตาให้ประเทศไทยว่าได้พี่น้องไปโด่งดังอยู่ต่างประเทศให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าเออประเทศไทยมีอิหยังดีหลายกว่าที่เธอคิดนะประมาณนี้ดีมากเลยแหละพี่น้องบ่ว่าทางการท่องเที่ยวหรือว่าทางเศรษฐกิจหรือว่าทางแบบว่าอาหารการกินที่มีแบบว่ามากมายหลายอย่างเนาะอย่างเช่นอาหารนี่ก็คือ อ่าขึ้นชื่อก็คือว่าผัดไทยเนาะอ่าที่ว่าฝรั่งฝรั่งมักกินหรือว่าคนต่างชาติมักกินอย่างเช่นออนก็มักกินคือกันเนาะผัดไทยหรือว่าผัดหมี่โคราชนั่นเองเนาะก็ผัดไทยทั้งผัดหมี่โคราชแล้วก็ต่อมาก็อาหารไทยๆก็คืออย่างเช่นแกงเลียงมัสมั่นแกงแบบ มีกะทิกะทิแน่นะพี่น้องนั่นแหละเป็นอาหารที่ว่าคนต่างชาติอยากเข้ามาซิมมาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือความรู้สึกส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะมักหลายมักน้องแฮงแบบน้องเป็นคนที่ว่ามีความสามารถสูงเนาะน้องมิลลี่นั่นแหละพี่น้องมีความสามารถสูงแล้วก็ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่พู้นเนาะเฮ็ดให้คนไทยทั้งทั้งคนไทยและคนต่างชาติอะตกตะลึงในความแบบว่าสามารถเก่งเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเทิงร้องเทิงแบบว่าโชว์ในการกินมะม่วงอ่าข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละแล้วก็เพิ่นนำเสนอประเทศตนเองว่าเออประเทศฉันน่าอยากเข้ามาเที่ยวเนาะประเทศประเทศฉันมีอิหยังมากมายให้มาท่องเที่ยวรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละออนก็เลยอยากมาแสดงความรู้สึกว่ามักมักมากมักแฮงเนาะพี่น้อง <laughs> แบบว่ามักในความแบบว่าเก่งและกล้าแสดงออกกล้าเว้ากล้าทำกล้าเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละออนก็เป็นคนลาวคนหนึ่งก็มาแสดงความคิดเห็นนี่แหละพี่น้องอืมถ้าว่าออนได้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเพราะว่าออนเองก็บ่ว่าสิทั้งศิลปินที่ไปโด่งดังอยู่ต่างประเทศและก็อยู่ในประเทศออนก็มักเนาะมักเบิดเนาะสำหรับอ่าอยู่ในประเทศไทยก็คืออ่าเพลงลูกทุ่งเนาะพี่น้องบ่ว่าสิพี่ต่ายพี่ไผ่พงศธรอันนี้ก็คืออ่าฟังมาตั้งแต่น้อยๆเลยพี่น้องฟังมาแล้วก็แบบว่ามันเข้ากับชีวิตเรานะผลงานเพลงแต่ละเพลงเพิ่นแบบอย่างเช่นเพลงคนไกลบ้านอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่สมัยออนมาแต่แรกคือฟังเพลงเพิ่นแล้วมันรู้สึกว่ามีกำลังใจมีแบบว่ามีกำลังใจสู้นะพี่น้องผลงานเพลงเพิ่นหลายๆผลงานเพลงก็ไปโด่งดังอยู่บ้านเราก็หลายเนาะเพราะว่าภาษาที่เพิ่นร้องมันก็เป็นภาษาอีสานแล้วก็คนลาวเราก็ฟังออกส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละศิลปินไทยก็อ่าเป็นหนึ่งในใจของสาวออนก็ว่าได้หลายๆท่านเลยเนาะตั้งแต่บ่ได้เอ่ยชื่อก็มีเนาะเอ่ยชื่อก็คือพี่ต่ายแล้วก็พี่ไผ่พงศธรแล้วก็อ่าพี่ตั๊กแตนเนาะตั๊กแตนชลดาเนาะเพิ่นก็มีผลงานดีๆออกมาหลายๆตั้งแต่กี้ก็แบบมีผลงานแบบว่าเพื่อชีวิตสู้ชีวิตแบบว่าผลงานเพลงนี่มันก็เกี่ยวกับอ่าอ่าชีวิตคนเนาะเพราะว่าเขาเจ้าก็เล่ามาจากประสบการณ์เล่ามาจากแต่งมาจากคนว่าซั่นซะเนาะพี่น้องมันก็มาเฮ็ดให้เราบางทีมันเข้ากับชีวิตเราเนาะพี่น้องพอได้พอเราฟังแล้วมันเข้ากับชีวิตแล้วก็เออแบบสู้นะพี่น้อง <laughs> สู้ต่อไปเนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยศิลปินไทยนี่ก็คือแบบทั้งแบบว่าเพลงป๊อปหรือว่าเพลงอ่าแรปนี่ก็คือแบบไปโด่งดังอยู่ประเทศอื่นก็หลายเนาะพี่น้องเนาะไปทั่วโลกนะพี่น้องอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออ่ามีศิลปินคุณภาพแล้วก็กล้าแสดงออกเก่งแบบนี้ก็ ดีใจยินดีนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะออนน่ะมักเบิ่งแบบว่าอ่าความเพื่อเขาเจ้าสิมาฮอดมื้อนี้เนาะเพื่อเขาเจ้าสิมาฮอดมื้อนี้พี่น้องเขาเจ้ามีความพยายามอันนี้มันก็เฮ็ดให้เรากลับมันเป็นบทเรียนแบบว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะที่เราไปมองมองเบิ่งคนคนหนึ่งจากที่ว่าทันได้ทันได้มีหยังอะพี่น้องก็เริ่มก็จะเริ่มเฮ็ดเริ่มทำเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยนะบัดทีนี้คนน่ะมารู้จักตอนเขาเจ้าโด่งดังแล้วเนาะพี่น้องอย่างเช่นออนนี่ออนก็ออนอยู่นี่เนาะออนก็เบิ่งในโซโซเชียลออนก็เห็นตั้งแต่เพลงแรกที่เพิ่นออกมาเนาะก็ดังเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ต่อมาก็เห็นอ่าพี่ลิซ่าลิซ่าเนาะลิซ่าแบล็คพิงค์น่ะอยู่เกาหลีก็คือว่าติดตามตลอดเนาะพี่น้องเนาะแบบว่ามักหั้นนะพี่น้อง <laughs> มักแล้วก็ติดตามแล้วก็รู้สึกว่าเออเพื่อเขาเจ้าสิมาสำเร็จในตอนนี้เนาะเพื่อเขาเจ้าสิเก่งตอนนี้ก็เขาเจ้าฝึกฝนมาอย่างหนักเลยพี่น้องนั่นแหละก็เลยเฮ็ดให้เราคิดว่าเออถ้าเราฝึกฝนตลอดถ้าเราหมั่นเฮ็ดหมั่นเพียรตลอดเด้อหรือว่าขยันขันแข็งตลอดเราก็สิประสบความสำเร็จอย่างเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเราอาจสิบ่โด่งดังไปถึงแบบว่าไกลขนาดนั้นแต่ว่าเราก็อยู่ในตรงที่เราอยู่แล้วก็พอใจในสิ่งที่เราได้มาแล้วก็สำเร็จได้ในตัวเราเองเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็เป็นบทเรียนที่ว่าเราเบิ่งเบิ่งแล้วก็เอาเก็บเกี่ยวความรู้สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเข้าใจสิ่งที่เราฟังมาแล้วเออว่าเข้าใจแล้วว่าเออแบบนี้มันดีนะเขาเป็นแบบนี้เนาะแบบเก่งเป็นคนเก่งเป็นคนที่แบบว่าอ่าสังคมให้ความสนใจนะออนก็สิเอามาเก็บมาแล้วก็เอาคำเหล่านั้นเอาสิ่งเหล่านั้นที่เขาเจ้าสู้มาทนมามามาเบิ่งในชีวิตตัวเองนำเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็เป็นอีกบทเรียนที่หนึ่งเลยที่ว่าออนแบบว่ามักเบิ่งคนที่ประสบความสำเร็จแล้วมักเบิ่งคนที่ว่าเริ่มจากศูนย์แล้วก็มาถึงขั้นสูงสุดแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเก่าว่าซั่นซะความความที่เราพยายามน่ะคือว่ามันบ่ได้สูญเปล่าเนาะก็คือว่ามันอาจสิบ่ได้เห็นผลมื้อนี้อาจสิเห็นผลมื้อหน้าก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะก็สู้ๆแล้วก็สิ่งสำคัญเราก็ต้องฝึกฝนตัวเองตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอ่าข้อมูลการที่ว่ามาจาก Facebook เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละสิ่งที่ออนอยากเว้าจากใจจริงๆเนาะความรู้สึกจริงๆแบบว่ามักแล้วก็ชื่นชอบอย่างแรงเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ออนก็ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะชื่นชอบชื่นชอบในความเก่งกล้าสามารถของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ออนเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยในความแบบว่าเว้ามาในความเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปเบิ่งมาแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นเว้าในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะมีอันใดอยากเว้าอยากคอมเมนต์เอออยากเว้าอยากถามก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อกับสบายดีสวัสดีพ้อกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า